สวัสดีครับยูโรแทรกเตอร์ครับ วันนี้ตรวจเช็ค อะไหล่นะครับเครื่องยนต์การเกษตร ET 80 ครับ วันนี้ครับ เครื่อง ET 80 นะครับ ขั้นตอนแรกเรามาเช็คที่ข้อเหวี่ยงก่อนนะครับ นี่ครับข้อเหวี่ยงดูที่ข้อบูทก่อนนะครับถ้าไปเส้นต้องไปเกียร์ก่อนนะครับก็ต้องเกียร์ก่อนถ้าเป็นเส้นเนี่ย ถ้าเป็นเส้น จะละลายนะครับข้อเหวี่ยงไอ้นี่เส้นนี่น้ำมันเครื่องขึ้นไม่ดีนะครับถ้าถ้าเป็นเส้น อันนี้ยังดีใช้ได้ครับ ต่อมาก็ดู ข้อนะครับข้อก็ ยังไม่ลึกครับไซส์ standard มาดู ข้อบูทข้อกลางนะครับ ลอง บูทด้วย ก็มาดูที่นี่ครับเรียนครบลูกปืนนะครับว่าเป็นร่องเป็นเส้นไหม สาเหตุที่ที่เป็นร่องเนี่ยก็มาจากบูทวิ่งตามนะครับบูทมีเนียมวิ่งตาม ยางมันแข็งตัวนะครับนี่ต้องเปลี่ยนนะครับตัวนี้ยาง ยางบูทนี่ ทำให้บูทเนี่ยหมุนตามเป็นร่องแหละอากาศเข้า น้ำมันเครื่องขึ้นขึ้นลงลงนี่ครับมาจากสาเหตุตัวนี้นะครับ ขึ้นไปเขียวๆแล้วก็แต่แป๊บเดียวก็วิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงไงยางบูทเปลี่ยนหายเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นฝาสูบนะครับ ที่บอกว่า น้ำทำไมมันมันเดียดเนี่ยรังผึ้งมันเดียด เดียดก็มาจากสาเหตุนี่ครับประเก็นฝาสูบแตกก็อีกสาเหตุหนึ่ง หลักๆคือหม้อน้ำนี่ครับรังผึ้งนี่มันตันนี่นะครับ ลักษณะนี้เนี่ยร้อนแน่นอนครับ น้ำติดขึ้นปูมแน่นอนครับแบบนี้ครับอากาศ ระบายความเย็นไม่พอนะครับตัวนี้ ต้องหมั่นล้างดีๆนะครับเนี่ยแค่ดีๆล้างเอาน้ำฉีดแล้วก็ ปั๊มลมเป่าอ่อนนะครับเนี่ยเนี่ยที่ว่าใช้งานไป น้ำมันมันเดียดขึ้นมาเป็นเป็นฟองขึ้นมาเนี่ยครับ ก็มาจากสาเหตุหนึ่งว่าประเก็นแตกสองแล้วก็รังผึ้งมันร้อนนี่ครับ แล้วก็ถ้าพ้นพุ่งเลยก็ดูตรงสังเกตตรงนี้นะครับส่วนมากมันจะแตกตรงนี้นะฝาสูบมันจะบางจมูกมันนะครับ เนี่ยมันจะแตกช่วงนี้นะครับถ้าจะแตกถ้าเกิดน้ำพุ่งขึ้นมาเนี่ย สันนิษฐานเลยว่าแตกนี่นี่นะครับ เห็นไหม เนี่ย ถ้าจะแตกก็จะแตกตรงนี้แหละครับ หลักๆนะครับ มาที่แหวนนะครับ แหวนตัวนี้ น่าจะน่าจะแหวนตายนะครับสามตัวสองสามตัวไม่ขยับ ถ้าอยากแช่ได้ก็ไปแช่น้ำมันโซล่าแล้วก็เคาะเคาะนะครับดีดขึ้นมาถ้าเรา ประหยัดงบประมาณหน่อย ถ้าไม่อยากซ่อมมากนั่นก็เปลี่ยนแหวนทั้งชุดนะครับรุ่นนี้ครับลูกสูบยังดีหัวลูกสูบ เปลี่ยนแหวนช่วยหน่อย นะครับ สำหรับลูกปืน ข้อก็ ยังแน่นๆอยู่นะครับยังพอใช้ได้อยู่ ต่อไปก็พวกปั๊มนะครับเช็คที่หลังนะครับ ปั๊มปั๊มนี่เนี่ยปั๊มเช็คที่หลัง เราเอาส่วนนี้ก่อนนะครับ ล้างดูเช็คอะไรส่วนนี้ก่อน นะครับ นี่ครับ การหลักๆก็มีแค่นี้นะครับหัวใจลูกปอกแหวนและข้อเบี่ยงเนี่ยครับชุดน้ำมันเครื่อง ฝาสูบนะครับ งานซ่อมบำรุงเครื่องยนต์การเกษตรนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับยูโรแทรกเตอร์นะครับ สวัสดีครับ